ท่านแน่ตามมารู้ความลับแล้วสิ อืมจริงๆเนี่ยเราก็ไม่มีความลับกันอยู่แล้วนะ วันนี้ใหม่ยอมไปเปิดเผยเต็มที่เลยค่ะ เอาไปเลย นี่ก็คือกระเป๋าของใหม่นะ เดี๋ยวใหม่จะเปิดให้ดูว่าใหม่มี must have items อะไรบ้าง มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ลุย โทรศัพท์ โทรศัพท์เลย นี่ข้างหลัง แท็บเล็ตค่ะ เวลาไปที่กองถ่ายเนี่ย เงาเงาไม่มีอะไรทำก็เนี่ยค่ะ นั่งเล่นเกม นั่งคุยกับ หลายๆคนเลย แฟนคลับ Twitter อะไรก็เนี่ยเลยค่ะ กระเป๋าตังค์ <laughs> กระเป๋าตังค์ค่ะ ก็หนักเลยนะ ไม่ใช่เงิน แต่เป็นบัตรเครดิต บัตร บัตรอะไรเยอะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้แดดแรงเราก็จะต้องมีแว่นตาไว้เนาะ ก็เพื่อป้องกันสายตาของตัวเอง ก็ต้องมีแว่นไว้ ที่ชาร์จแบตค่ะ แบตสำรองเอาไว้ตลอดเวลา พวงกุญแจ ทั้งบ้านทั้งรถอยู่ในนี้หมดเลย ห้ามหาย กล่องเครื่องสำอางนะคะ ก็จะมีนี่เลย เวลาเราแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเพลีย รู้สึกแบบไม่สดชื่น ก็จะฉีดนี้ไปนิดนึง แล้วก็จะกลับมาเฟรชเหมือนเดิมเลย เป็นแป้งค่ะ เป็นแป้งที่ดีมากเลยค่ะ ก็เวลาใหม่จะถ่ายละครหรือว่าถ่ายแบบนะคะ ก็จะมีแป้งเนี้ยตบ ทีหลังตลอดเลย ใช้ดีมาก ลิปกลอสค่ะ ใหม่เป็นคนที่ปากแห้งมาก ดังนั้นแบบต้องมีลิปกลอสดีๆอ่ะเป็นของตัวเองไปสักอัน แล้วลิปกลอสที่ไม่ทำให้ปากเป็นคราบก็หายาก ก็เนี่ยค่ะเจอแล้ว ไม่เป็นคราบแน่นอน มัสคาร่าค่ะ ใช้ดีมาก ใหม่ใช้เป็นรุ่น วาย ไอ นะคะ ดูมายาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ก็อาจจะถามถึงเรื่องคิ้ว ก็นี่เลยค่ะ ใหม่ใช้ของ ซี เอ ค่ะ ก็ถ้าใครนะคะ คิ้วแบบไม่ได้รูปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้นี้นิดนึง จัดรูปคิ้วให้มันสวยค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายของใหม่นะคะ twelve in one บี บี Cream ค่ะ ก็ที่ใหม่ชอบเนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วก็บางเบามากๆค่ะ ใหม่ทำงานเนี่ยก็เจอเมคอัพหนาๆเนาะ วันสบายๆก็อยากจะมีอะไรที่ทั้งบำรุงทั้งกันแดด แล้วยังปกปิดได้ด้วยนะ ขวดนี้เลย ครบแล้วค่ะ สิบสอง ชิ้น เป็นไงบ้าง ได้เห็น must have item ของใหม่ไปแล้วนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ไอเทมเก๋ๆแบบนี้เนี่ย ก็ต้องเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ ซี เอ นะคะ มีไอเทมเก๋ๆแบบนี้รออยู่ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย